เออหรือมีเก้าอี้ไหม อะไรนะครับ ได้เหรอครับ อ๋อไม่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 เป็นไรแล้วกันยืนแล้วกันครับ เกรงใจเกรงใจ มันเสยไป ขัดสมาธิไหมขัดสมาธิ อ่า โอเคไหม ไม่เห็นอีก โอ้ขอบคุณมากครับ อ่า เสยอยู่ไหมครับ ไม่เสยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ซิกซิกสาย ซิกสายทุกคนครับ อ้าวโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับเก้าอี้ครับ สวัสดีครับ ไปซ้อมเต้นวันไหน เพลงเดียวครับ
ไหนเต้นให้ดูหน่อยลูก
แต่กันรู้กันหมดแล้วมั้งครับ อ้าว นึกว่ารู้ถ้ารู้จะเต้นให้ดูซะหน่อย อ้าวรู้ซะแล้ว ไม่เต้นแล้วไม่เต้น อะไรนะครับ ซ้อมอีกวันไหนน่าจะ มะรืนป่ะครับน่าจะเป็นซ้อมรวม รวมรวมโชว์ ห้าหรือสิบคนอะไรเนี่ยแหละครับ อะไรนะครับ ใช่ห้าสิบคนนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ห้าห้าโชว์ห้าคนกับโชว์สิบคนมั้งครับ เมื่อไหร่จะตัดผม อืม น่าจะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ชัวร์ครับ ตามอารมณ์เลยครับ วันเกิด ใครเกิดเดือนสิงหาบ้าง ครับผมเดี๋ยวฟังควาเดี๋ยวทีเดียวนะครับ ก็ Happy Birthday พี่ๆเดือนสิงหาทุกๆคนนะครับผมขอให้เป็น เดือนนี้สิงหาใช่ไหมครับ ขอให้เป็นเดือนเดือนที่ happy ครับผมเป็นปีที่ happy เลยเลยกันครับผมแล้วก็ลากยาวไปสองสามปีสี่ปีห้าปีแล้วขอให้ถูกหวย ขอให้รวยๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับ สาธุ
ไม่เคยไม่เคย
ให้ผมอ้อนแล้วครับ <laughs> ก็ขอให้ผ่านนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ไก่อร่อยไหมอ๋อไก่อร่อย หมายถึงในในซีนน่ะเหรอครับ ก็อร่อยนะ แต่ว่ามันมันเย็น อะไรนะ ใช่ มันน่าจะเป็นซีนช่วงเย็นๆแล้วมั้งครับ ใช่ ก็เลยเออมีของกินก็เลยกิน หิวหิว แต่มันเย็นไปหน่อยครับ ไม่อิ่ม <laughs> ซีนหนึ่งได้กินกินได้แค่แบบชิ้นละคำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันมันต้องเอาไว้ถ่ายไงครับ เพลงใหม่มาเมื่อไหร่พรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี ครับ ใกล้ละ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 เร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็น่าจะได้รับชมแล้วแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี ก็ เอ็ม วี เสร็จก็ ให้ให้เวลาทีมตัดด้วยครับ อะไรนะครับ ไม่มี ไม่รู้ไม่รู้ครับ ไม่รู้ อะไรนะครับ <laughs> เอานางเอกกี่คนครับ เอ็ม วี นี้ อะไรนะครับ ได้แล้วครับ <laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้ อะไรนะครับ ทีละมีครับมีมี อ่าอะไรนะครับ เพลงนี้มี feat กับใครไหม มี feat ครับ มี feat มี feat
ใบหน่อย
คนไทยคนไทย
ใบหน่อยใบหน่อย
อ่า อะไรไม่ใช่ อะไรนะครับ เป็นเพลง ป๊อปน่ารักน่ารัก ปนแรปหน่อยๆครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะจำไม่ได้ <laughs> เราเล่น รอครับเร็วๆนี้คิดว่าปลายเดือนนี้ก็อาจจะนะครับ อาจจะได้ฟัง กันแหละครับ
วันที่สามสิบเอ็ด ปลายเดือนก็คือวันที่สาม
ยี่ห้าไปไหนครับ อ๋อ ลืมไปหมดแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงครับ ไม่รู้ว่างานคอนเสิร์ตจะเสร็จกี่โมง
รอได้ลูก รอได้
เทวพรหมไงครับนะครับ fan con fan con ใช่ fan con อืมก็อีกไม่กี่วันเองนี่ครับ ใช่ไหมครับ
อีกหนึ่งนาทีนะ
นั่นเนี่ยครับ <laughs> ซ้อมได้โชว์เดียว มีคอนวันเกิดไหม อยากให้มีไหมครับ ก็อาจจะมี
มีเธอเนาะ
สองรอบไหม ไม่รู้ดูก่อนครับ Impact ไหม ก็ไม่รู้ดูก่อนครับ
หนูรู้อะไรบ้างลูก
เราติดตามแต่คาดว่าถ้าอยากให้มีก็จะพยายามให้มี คาปิบาร่าเหรอครับ
อ่ามองข้างหลังหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้ว
มีใครเป็นไรป่ะครับ ไอ้อย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวไปรอดูที่ญี่ปุ่น อะไรนะครับ มารถพี่เบสเลยดิครับ โอ้โห
โอเคค่ะ
ได้รอบหน้ารอบหน้าแล้วกันครับ เจอกันนะครับ ไปแล้วนะครับ ครับผม ถูกครับ กัดไม่ได้ครับ แม่ห่วง แม่แม่รักต้นไม้ครับ อะไรนะครับ ยี่สิบงานอะไร นั่นสิงานอะไรครับ แฟนปลุก เออ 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 ถ้าปลุกแล้วไม่ตื่นก็ต้องเออ เยอะเลยครับ ประมาณสาม สามตัว เขียว เทาก็มีครับ ครับผม very good excellent ทำถึง ทำถึงมาก อะไรครับ อ๋อจากพม่าโอเคขอบคุณครับ สบายดีครับ <laughs> มิงกะลาบะ ดีนะเคยอ่านบอร์ดอาเซียนมา ถ้าเบื่อข้าวผัดกะเพรา <laughs> ก็กินได้ทุกมื้อนะครับ <laughs> ได้กินกะเพราด้วยกันกินกะเพราด้วยกันโอเค ได้ได้ได้ กะเพราไก่ ได้ครับหมูกรอบหมูกรอบก็ได้ครับ อ๋อขอให้หายไวๆนะครับผมแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ต้องผ่าตัดอีกนะครับ คนโดดงาน ขอให้ไม่โดนเจ้านายจับได้ ครับผมแล้วก็ขอให้ ขอให้โดดมาได้บ่อยๆครับ <laughs> แต่แต่ต้องโดดแบบไม่ให้เขาว่านะครับ อ๋ออ่าเดือนสิงหาซีฝาครับ ครับผมก็ ก็ก็ Happy Birthday ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เกิดเดือนสิงหาทุกๆคนนะครับผมขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ขอให้รวยๆขอให้ ขอให้ได้เจอกันบ่อยๆ แล้วก็ขอให้ อยากได้อะไรกันดีครับ อยากได้งานใหม่ ขอให้ได้งานที่ตัวเองตั้งใจ แล้วก็สมหวัง แล้วก็มีความสุขนะครับผม Happy Birthday ทุกๆคนครับ โอ้สู้ๆครับ ตั้งใจฝึกงานครับ รีบฝึกให้ผ่านนะ ได้ครับ คิดถึงครับ คิดถึงมากๆครับ
อีกหนึ่งนาทีนะคะ
แม่ปากแดง ก็ สู้ๆในการทำงานครับกำลังใจให้นะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับ โอ้ จะสอบแล้วเหรอครับ ก็ขอให้มันคือกพนี่คืออะไรครับ อ๋อ สอบบรรจุราชการใช่ไหมครับผม อันนี้สอบอาชีพอะไรครับ อบตแล้วครับอู้จริงไหมครับ ว้าว เท่มาก ครับผมก็ขอให้ได้เป็นนายอำเภอนะครับ ใช่ครับเขาเขาเป็นนายอำเภอไม่ไม่ไม่เกี่ยว ขอให้ขอให้ขอให้ happy ในการทำงานแล้วกันครับผม แค่นั้นก็พอแล้ว ถ้ามีความสุขก็คิดว่าน่าจะโอเคในการทำงาน กำลังใจในการสัมภาษณ์งาน ขอให้ได้ ขอให้โดนครับ ขอให้ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับผม แต่ถ้าอยากได้ที่อื่นก็ขอที่นี่ไม่ได้ อะไรนะ โพแม่โพแฟน ก็ขอบคุณทุกๆโพเลยแล้วกันนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วก็งานหน้าเดี๋ยวเจอกันอีก ครับผม น้องแม่ทุกคนครับ บอกรักแม่ๆที่ยังเรียนอยู่ทุกคนขอให้เรียนจบไวๆครับผม บอกรักแฟนหน่อยรักทุกคนอยู่แล้วครับ ได้ครับ ทำเลยครับ ได้ครับ Tonight you you can save flight and are you will you go to Hong Kong? Don't go yet. Next time, next time. Thank you so much.
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปสองนาทีนะคะ
ต่อหนึ่งเหรอ
ค้างว่า <laughs> นั่นแล้วก็กลับดีๆ แล้วก็ไม่รู้ฝนตกหรือเปล่าตอนนี้ ยังไงก็กลับดีๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่มาหากันนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปไหนอะ อ๋อโอเค งานไบโอใช่ไหมครับผมได้ครับ เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด อีกนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่มาหากันในวันนี้ครับ อะไรครับเขาบอกงานปิดครับ ได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมกลับบ้านดีๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากที่วันนี้มาร่วมสนุกกันครับ รักเหมือนกันครับรักทุกคนครับกลับดีๆนะครับกลับดีๆครับ คิดถึงเหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันครับ